สวัสดีครับ ผมตั้มไผ่ซางหม่นสวนไผ่ธิดารัตน์นะครับ จังหวัดราชบุรี วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ พาคนงานมา ทำการตอนกิ่งไผ่ นี่นะครับ อันนี้ก็แต่งไว้แล้วรอ ทำการตอน นี่นะครับ ก็ได้ทำการแต่งกิ่งไว้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ เป็นการใช้ ขุยมะพร้าว มาตอนนะครับ นี่เราแต่งทิ้งไว้รอแล้ว นี่ครับ เพิ่งแกะเปลือกนะครับช่วงนี้ ถ้าแกะเปลือกปุ๊บรากจะแห้งทันที นี่นะครับกิ่งสวยๆเลย บรรยากาศดีมากนะครับวันนี้ ฝั่งนู้น ก็จะ ทำการเอาขุยมะพร้าวมาตอน นั่นนะครับ นี่อันนี้เราแต่งไว้หมดแล้ว ถึงนู่นเลยนะครับ ถ้าท่านใดที่เคยติดตาม สวนเรามาตลอดก็จะเห็นตั้งแต่ กระบวนการทำตั้งแต่การตัดปลาย นี่ครับ วันหนึ่งก็ประมาณ 400-500 กิ่งไปเรื่อยๆครับสองคนเขา คนงานเยอะบางครั้งก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ นะครับ ก็ มีรากออกมาแล้วนี่ แบบนี้จะไวมากเลยครับในการตอน นี่ครับตรงนู้นคือตอนหมดแล้ว บรรยากาศดีจริงๆครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ